สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้นะครับอูน้ำไส้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาหา ตามแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ หลังจากมาจากหาแม่น้องบัวเนาะครับ ได้มา พักรถกินข้าวอยู่ป่ายางครับผม ครับ บรรยากาศ หน้าถนนนะครับผมนี่ครับ ทางหนองบัวครับผมก็เลยมา ตามแนวทางครับเป็น ตัวเลขลอตเตอรี่ของแม่น้ำเสียเนาะครับ ก็จะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเป็นแนวทางครับ เบิ่งเป็นแนวทางเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับผม อ่า เลขจะออกในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับ ครับ บรรยากาศครับผมเย็นดีครับ ธรรมชาติครับผม มื้อนี้มา เป็นครอบครัวด้วยครับผมขบวน มา สองบ้านสองหลังครับผม มาเป็นครอบครัวครับ มาเบิ่งลอตเตอรี่ แม่น้ำเสียเนาะครับ เอา บรรยากาศครับ ครับก็ได้มา ตามเลขเนาะครับผม แม่น้ำเสียเพิ่นก็ ไปจับเหมาลอตเตอรี่เนาะครับ เดี๋ยวขอปู่อยู่ศาลปู่หลุบเนาะครับผมทางผ่านเขาหนองบัวครับ อยู่ติดถนนเนาะครับ ก็ บรรยากาศครับผม มาเบิ่งนำกันเด้อครับผม นี่ครับแม่น้ำเสียก็พร้อมแล้วครับ อยู่
จ้า
หลังรถ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
โอ้
อิหยัง
มาตามลอตเตอรี่ครับ
อุ้ยมาตามลอตเตอรี่
<laughs>
โอ้อันไปวัดปูนบ่ไปวัดศาลศาลปู่หลุบ
แม่นศาลปู่หลุบ แม่นครับ
น่ะเห็นป่าหลายบ่
บ่เห็นครับ
งามจักหน่อยบ่
งามอยู่ครับ โอ้ โอ้น้องแบงค์คือสบายเด้
เดี๋ยวสิไปเอาเอาอยู่ในกระเป๋ากัน
ครับ ได้ตัวใดล่ะแบงค์มื้อนี้
บ่มีครับ
โอ้ยบ่มี ครับยิ้มดีขนาดครับ มาเบิ่งครับผม ลอตเตอรี่งวดนี้ เบิ่งเป็น
ไปเสี่ยง
แนวทางครับ
ไปเสี่ยงอัน อัน ว่าอยากได้เลขล่าง
ครับ
เพราะว่าอัน เอฟ ซี ทางหนองบัวเพิ่นโทรบอกว่าให้มานี่
ครับ
ก็เลยมาค่ะท่านผู้ชมบ้านน้ำเชียก็เลยเสี่ยงขอเลขล่าง บัดเผอิญว่าเมื่อคืนนี่น้ำเชียนั่งเฮ็ดเลขล่าง เพื่อสิเอาลงให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
เบิ่งเป็นแนวทางเนาะบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
น้องแบงค์ครับ
ค่ะผ่อนเสียงแหน่ ค่ะ เอามาเบิ่งกันว่าเป็นตัวใด
ครับ
นี่ได้ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม
ตัวใดมาเบิ่งกันเด้อบัดนี้ครับ แปดหก แปดหกครับผม
ค่ะ
เลขบนครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ โอ้ เข้างวดนี้ก็เฮจนแล้วครับผม
ค่ะ
บ่ว่าแต่ให้แล้วครับให้หมดมือเลยครับคันถูกหมดนี้ครับ
ค่ะ นี่ล่ะ สิไปหาอีกอยู่
ครับแปดหกติ
ค่ะ
โอ้
แปดหกค่ะท่านผู้ชม
แปดหก
ค่ะ
มาชัวร์
เก่ามาเชียร์กะเพิ่นกะ อันจุดธูปคือกัน เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
ครับ เป็นเลขจุดธูปเนาะครับ
แม่น
บ่ได้อัดอยู่หันเพราะว่ามันมีเสียงดนตรีหมอลำเนาะครับ
ค่ะ
มันเสียงดังครับก็ได้มาอัดเอาอยู่ป่ายางนี่แหละครับ มาพักกินข้าวพอดี
เอานี่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลขธูป
ครับ
นี่ของอีพ่อ นี่ของแม่
ครับ นี่
ใครจะเด็ดกว่ากัน
ใครเด็ดกว่ากันครับ
อืม
ก้าวมาเชียร์กับน้ำเชียร์ครับผม
ค่ะ
นี่ครับสิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
อืม
สิบสองล้านครับ มาแน่ๆ
อ๋อ
แปดหกโอ้ของพ่อเก่ามาเชียร์กะเจ็ดหนึ่งเนาะครับสามเจ็ดหนึ่งแคปหน้าจอเด้อครับ บนรางครับผมงวดนี้ต้องมาให้เห็นครับ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์แล้วครับงวดนี้
ห่วยก็ห่วยอย่ามาใกล้หลายมันนั่นน่าสิเห็นปลา
โอ้งามปานนี้นะครับ <laughs>
<laughs> ก็บ่บ่บ่ว่าเต็มร้อยดอกเนาะ
ครับ
ค่ะ เอา
เป็นแนวทางครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางเบิ่งค่ะเที่ยมันเข้าเนาะเอามาแบ่งปันพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ค่ะท่านผู้ชม
โอ้
เอานี่ก็สิพากันเมียแล้ว
ครับ
ค่ะอ่าน้ำเชียซื้อเลขล่างเด้อค่ะ ถ้าพี่น้องมักบนก็จะค่อยจัดเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าบนนี่คันแปดหกหกแปดนี่ มายากอยู่ดอก
ครับ
คันล่างนี่โอเคอยู่ค่ะท่านผู้ชมสำหรับ
แต่ก็บ่แน่
สำหรับน้ำเชียเด้อค่ะ
ครับ
เอาหันไปหาพอตั้งแม่พออัดหวยลาวพุ่น
ครับ บรรยากาศป่ายางครับ
ป้ายางเพิ่นขออัดเด้อค่ะ
ครับให้เขาแม่นมานกันนะครับ งวดนี้
ค่ะ
ครับคุณนะครับ เสื้อแดงๆอยู่ผู้เดียวครับ อัดเหล็กเล่าอยู่ครับพาไปถามข่าวพอเก่ามาเชียเนาะครับ โอ้เฮ็ดหยังอยู่เนาะผู้เดียวครับ
พอกำลังอัดคลิปลาวพัฒนาอูน้ำชัย
ครับพอเก่ามาเชียโอ้เย็นดีเนาะพ่อ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมเอ้าอูน้ำชัยมาเย็นเลยบัดนี้
ครับ โอ้
ครับ
สิบ่มาแล้วบ่พ่อ
ว่าจังได
มั่นใจบ่อีแม่ว่าเลขพ่อนี่
โอ้
ก็มาเชียร์กับน้ำเชียร์ไผจะแน่กว่ากันงวดนี้
<laughs>
เอาซนกันครับผม
สู่แม่ได้บ่เนาะบัดนี้
ครับ
ของพ่อได้ สามเจ็ดหนึ่งครับผมครับเก้ามาเชียร์จุดธูปได้สามเจ็ดหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับผม
สามเจ็ดหนึ่ง ครับ
เลขธูปครับผมอยู่ศาลปู่หลุบครับขอโชคขอลาภ
โอ้ศาลปู่หลุบ
แต่ว่าน้ำเชียร์เป็นธูปสีแดงได้ หกแปดเก้าครับพี่น้องเนาะตัดเลน
หกแปดเก้า
ครับ
ครับ มาชัวร์บ่พ่องวดนี้
มาคิดว่าน้ำเชี่ยว่าจะมาลางเลยครับพี่น้องเนาะ
ครับของแม่น้ำเสียมาลางเนาะครับ
ครับ ของพ่อกับขอเป็นบนซะ
ครับ แต่ทั้งสองคนนี่กับบนล่าง
ครับผมเป็นแนวทางเมืองเด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ตอนนี้กำลังอัดคลิปเล่าอยู่ครับผม
ครับ
ครับ จังใดกับไป
ผักบรรยากาศกินข้าวเนาะครับ
ครับผม
เอาครับเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
มาหาแม่น้องบัวครับมื้อนี้
ครับ เดินทางมาหาแม่น้องบัวครับ วันนี้ก็ เป็นมื้อพิเศษเนาะครับผมพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศครับผม หลังปิดเทอมเนาะครับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางอยู่ ประจำเด้อครับผม บ่แม่นว่านอกสถานที่เนาะครับก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง มา ชมวิวชมบรรยากาศเนาะครับผม สวนยาง เย็นดีขนาดเด้อครับ นี่ครับ เอาก็ได้ให้แนวทางพ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อครับผมทุกคนครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับ เป็นแนวทาง ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ยังกรุณาเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำใสอยู่ครับ เป็นกำลังใจให้อูน้ำใสไปตลอดเด้อครับผมอูน้ำใสก็สิพยายามหาแนวทางเด็ดทางดังให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง นำกันเด้อครับผม ก็ สู้ๆกันไปเนาะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน ถูกหวยรวยเงินเด้อครับ ร่ำรวยเงินทอง อยู่ดีสุขุสุขคนครับ ครับคลิปนี้อูน้ำใสก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ